สบายดีเนาะพ่อแม่พ <Okay, S 1> right okay, <laughs> ี่เนาะบุดจุกคนเนาะมื้อนี้มาเพิ่นน่ะสร้างตัดผมสวยข่าวมาเบิ่งว่าอันน่ะสิตัดออกมาเป็นแบนเด้อเนาะมาติดตามชมน้วกันเนาะพี่เนาะเขาเทเนาะสถานที่ที่ะทำของเฮานี่มาพีเซนเตอร์ของเฮากัน้าตาล้อล้อเล่าจะได้หนิโดอเราอาการอยู่ได้นี่มาแล้วพราะว่าจรู้กันได้เนาะน่ะอุปกรณ์ของเฮาก็แต่ แต่เหล no ็กก sí ันไก่อานี่เนาะมีสไลมีสไลหลือกันไก่มีแซมเนาะภาษาลาวก็กล้ายตั้งติงตาคนหนึ่งอยูเทินตาหนนึงอันนี้กาเปิดเปิดข้างเอาเอาอนน่ะเอาตีนเข่าอ่ะเอาตามเกาเอาสุงเริ่มจัดไปเนาะเราเอาบอลเราเอาบอลได้เนาะสุงเริ่ม๋ยวเข้ามาอี๋ไงนะทุกคนเนาะสร้างวัฐทุ่มบรรวนเนาะ เขาเลยตัดเลยต้องเลยเขาตัดเลยมิดเซียมเรือมิดสไลมิดตัด <c oughs> ของแท้เนาะมาเบืองกันมาอาละชิงานก็นมมาเบื้องมาซิมือการตัด,ด้วยสองยางนี่มันจะสูงนะส้างตัดดูหันดูดูหลายบ่เนาะบานซะุ่งฟุม้มตัดจุดเล่ามีมีประมาณสาวหาพันมีหันกัในเมืองน,นกัเก่าสิบห้าพันแต่เช่นป้ายหาสิบพันก็มีเนาะ ถ้าเบิ่งว่าการตัดแบเบ,บบานบางกันนี้ที่ชูเข้าไรด,ดีบ่วคอบางงามคือเขาดีว่าจัดไปทุกคนเนะาะท้าติดตามมึงนี่เนาะทิ่มีกกบทำลาได้เนี่ยพี่น้องเอูกค่าะ่ะ เปิดขางเอาซูงเันหนึง่งเอาซูงเอาตีนข้าวน้อยหนึง่งพิ่น่าตั้งทีเนาะชัดไปนี่เนาะโอ้กำลังลันาะมีหอยข้าๆข,ข,ขึ้นมาเนาะทุกคนอืมอะไร มาวิทีุ้มด้วนะทุกคนจะสมุไรจัายร์นเ,เอยเนาะเขาส่งมทุกคนงี่เมากนะีมือซสีมือแด้บ้านๆานนะสีส่นะวาเบอ่อนะยังก่อนรู้ๆอะไรยังไงไหมทุกคนนีย มาวิ่งนำกันบาสิออกมาได้มาได้สง่สงบบนะส่งประมาณไหนนะทุกคนเนานะซื้อมือเฮานี้กับบุหรี่หอเนาะบุธรรมลาเนะาะถ้าไฟได้ตัดนำถ้าพอมาติดใจห้าเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะ้เ่บุหรี่ตัดงามเนาะแต่ว่าลูค่ามาตัดนำทุททกเ่อต้องติดมี มีการมาตัดน้ําตลอดเลยทุกคนเนาะเนี่ย็บนะ นี่พอ้เลยมากระสุไปต่อแล้มองคนนี้คลับมองคนนี้ครับไม่ได้หอแต่ไปแต่ไปท้าตัวท้าตัว ทำันยุ่งเขาละมันกันแล้วไม่ยุ่งล่ะดูสยดูอแน่ไปไปกัยุ่งเลยย่งะมันันบอกมะเสือเดรอไปเลยรอไปผูสาวหายนำเดี๋ยวผู้สาวหนายหนาโอ้นั่งเลยี้นี่นะรอดิอยัดไปจาเนาะฝุ่นผู้ชมผู้สาวหานนเนาะรอเราออกมาเคลื่อนหอวก ดาวคจังวะยังไงนี่ยคัดจังหวะจะได้บมมีการขัดจังหวะทุกคนเนาะเอารอไปก่อนนะผมรอต่อมาก่อนความรอต้องมาก่อนนะผูช้ชมเอ้ยสมพูมเนาะแฟนแสดงทุกเขาทิมใช่ได้เนาะเพราะความรอเท่านั้น ໂຕກໍໂຕເອົາຫນ້ອຍນັ້ນວ່າຊັ້ນບໍ່ເຫັນລໍນໍາອືເຫັນລໍນໍາວ່າກະໄດ້ຕົວນະຖ້າບໍ່ຊົມໄພເຫັລມຕາຄິາຍນາ tanga ngân hàng lúc cả tang lại gọi tang tang nó gai tatform ngam ngô phô nátu kona nga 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 đi nga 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 nga

ตัวไหนตัวขาวยของอืมเพิ่มสักนิเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะตัวนั้นผมไหมที่นี่ต้องเสียเวลาลุ้นเนาะ <c oughs> มันทาาสภาพรวม <c oughs> โอเคคือ ເຈົ້າເອົາໂອເຄຄືກັນເດີ້ເນາ ยังสวยเท่กดงามทุกคน ทำการขุดไล่ไปเข็มนะทุกคนเนาะเองจะเอามาเทสำหรับไเนาะทุกคนเนาะบังมันก่อนยังจาบตัดีอวะตัวผู้ส่นเนาะประมาณนี้เนาะ